จบปโทใช่ไหมคะ มันก็สามารถสมัครเออวีซ่าสี่แปดห้า ได้เนอะที่เป็น graduate visa ค่ะให้เราสามารถทำงาน full time ได้ สอง ปี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ eduyoung Thailand Channel และพบกับพี่แซมอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ น้องเบลค่ะ เดี๋ยวรบกวนแนะนำตัวนิดนึง
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็ชื่อเบลนะคะ ก็ตอนนี้อยู่ที่บริสเบนออสเตรเลียนะคะ ก็ทำงานที่นี่มาประมาณประมาณเอ่อห้าถึงหกปีค่ะ แล้วก็ตอนที่เรียนก็เรียนจบจากเอ่อปริญญาโทนะคะที่ QUT สาขา International Business ค่ะ
โอเค เดี๋ยวให้น้องเบลช่วยเล่าประวัติความเป็นมาก่อนว่า อยู่ที่ไทยเรียนจบอะไรมาแล้วก็ทำงานอะไรมาบ้างค่ะ
อ่าจริงๆ ตอนนี้ไทยก็เรียนปริญญาตรีเนี่ยแหละค่ะ เรียนสายเออคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เออพอทำงานมาได้สักแบบปีสองปีก็เริ่มสนใจว่าเราอยากมาเรียนต่อต่างประเทศดูอะไร
แล้วตอนที่เราตัดสินใจมาเรียนที่ออสเตรเลียค่ะ เราลงเรียนอะไรมา
อ๋อ เราเริ่มจากการเรียนภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนเรามี plan นิดๆแหละว่าเราจะมาเรียนต่อปอโทที่นี่ ตอนที่เรา achieve มาประมาณเอ่อ pre intermediate อะนะคะ มัน ไอเอลส์ มันก็จะประมาณสี่อะไรเงี้ย เราก็เรียนเรียนประมาณปีหนึ่งอืม
อืม ปีหนึ่งแล้วก็สอบ ไอเอลส์ เหรอคะ
อ่าไม่ใช่ค่ะ เรียน อี เอ พี ค่ะ English Intermediate Purpose
อ๋อโอเค คือเราทำเป็นเป็น English Pathway โปรแกรมใช่ไหมหลังจากที่เราเรียนจบอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เราอยู่ตัดสินใจอยู่ต่อที่ออสเตรเลียเนี่ย เรามีวิธีไหนบ้างที่เราจะอยู่ในออสเตรเลีย
พอจบปโทใช่ไหมคะ มันก็สามารถสมัครเออวีซ่าสี่แปดห้า
ค่ะ
ได้เนอะที่เป็น graduate visa อะค่ะ ที่เขาจะ government ก็คือให้เราสามารถทำงาน full time ได้ สอง ปี ด้วยความที่มันเป็น full time ใช่ไหมเราก็พยายามที่จะหางานที่มันเป็นพวกงานในออฟฟิศ professional อะไรอย่างเงี้ยอยู่อะค่ะอืม
ค่ะ อืม
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นงานที่เราทำอยู่ในสถาบันเออโรงเรียนสอนภาษา เป็นแบบว่าทำ student service อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราชอบอะไรในการเรียนในปริญญาโทของเราบ้าง
เราพูดในเชิงเป็นแบบว่าที่เราเรียนสาย business แล้วกันเนาะแบบ marketing อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราได้เจอคนจากหลายๆ background แบบเขามาจากหลาย ๆ ประเทศอย่างแบบ
อืม
ทางฝั่งเอเชียจีเอออย่างจีน ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะฝั่งแบบอินเดีย ก็จะมีบางที่ที่เรามาจากฝั่งลาตินอเมริกาเหมือนกันแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าเราได้เจอหลาย ๆ ไอเดียหลาย ๆ แบบความรู้ที่แบบเพื่อนในคลาสเราก็จะมาแชร์กันว่าแบบอ่าอย่างสมมติแบบเขามี marketing business plan ประมาณไหนในประเทศนั้นอะไรเงี้ยเราว่าเรารู้สึกว่ามันเออมันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะในการที่มาเรียน
อืม ความรู้เราก็กว้างขึ้นใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อยากให้น้องเบลค่ะ แชร์ข้อดีสำหรับการเรียนต่อระดับปริญญาในออสเตรเลียหน่อยค่ะ ว่ามันมีข้อดีอะไรบ้าง
อ๋ออย่างแรกเลยมันก็แน่นอนเราได้แบบความรู้ใช่ไหมเราได้แบบเออ ใบ <chuckles> ปริญญามาด้วยเออว่าเราแบบจบจากเอ่อ qualification ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยจากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราได้โอกาสในการทำงานที่มันเรารู้สึกว่ามันหลากหลายมากขึ้น แล้วก็เรารู้สึกว่าเราได้ประสบการณ์เยอะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องเบลมากๆเลยนะคะ ที่มาแชร์ประสบการณ์การใช้ชีวิตในออสเตรเลีย อยากให้น้องเบลฝากอะไรถึงท่านผู้ชมสักนิดนึงหน่อยค่ะ
ก็ฝากถึงคนที่สนใจนะคะ ก็ลองเข้ามาติดต่อที่สามนะคะฝากที่eduyoungก็ได้ค่ะยังไงก็มากันเยอะๆนะ <chuckles> อืมค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
eduyoung Thailand, your gateway to study in Australia.